วก็จะหอนเด็นเนาะแต่บอกแค่น <Oliver> ี้มันมีลมพอดีเลยวิธีการอยู่ที่เตาถ่านพอดีแล้วไม่เท่ากํลังเห็นอย่างนี้เนาะงงเห็บงงงงงอยู่เนาะสบายดีเด้อไปดีเลยไหมว่าไม่เท่า เลยเนาะมื่อนี้ก็มาเตาถ่านพ,พี่น้องเลยฮ้อ <Hello. S 1> นแดดเนานะไปถ่าเนาะแต่แค่ไหนจะมีลม,นมเนาะเยี่ยมเยี่ยมผ้าคนเดี๋ยวมาฟันพื้นงใส่ไปถาก่นอนประมาอยู่มมน,ยนี่ละมา่ว้อสิบมือนละกินได้นี่โหดเลยมาพี่น้องเลยลมเย็นสบายเลยเนาะก็แหละบนหน้า กะบ่าอันนี้เ่าไหร่ใครพ่นปูตั้งแลยปูมกิฟฆ่าาเเขาไป่ยคนเน่จะเอามาโรยให้ใครเานให้ไม่วนก็เจอเรา

อเอาเออน่าาไม่ได้ใจนะม,มานี่นขูดอเมือกทลุพ้นลค่ะเมื่บน้ตพ้นมนะ่มามมามา่ามาา,มา,านมาม้ามามเอามามมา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 ามามมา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 มนมาามาา น,น,นบนดนดเดรลย,รออย,ลยนนันเหนนี้เข่าเท่นี่ฮะอย่าไปเล่นกับของมีคม,มนเนอะอ,อันตรายพัเป็นรา,าขอาเยท <laughs> ิพายอีกแล้วอ่ะโหดีละไปแสดงรถมันคยังร,งรทันให้เขาหดเทกระเดกรบเทรถกัไก่รถเด้ อ๋อยยอย่าไปหนีเขาจะไปเถ่าอ่เงี้แป้งมาใส่ทำมาปแป้งกับบริยางเด้อคนหนยไม่มก็ได้ช้าเลยนี่ค่ะสลัดบ๊อบบอกระ พดแท้ยังอไรง้คือแบบคืออคืองูคืองวงช้างเลยนนี่เนาะโอ้ยบรอดเลยายน้ก็ดดีก็้ฮะเอาเอาก็จะดีดีกเอาแบบนีก็ได้นะ้ปืนนะเขาบุเลือกแล้วตอนนี้มันพายามันมีเรื่องอะไรี่เราเขากเอา่ะนั้นมันเป็นลูนงลพ่อ 干不起了。 จำไทยอะ้ามาเก็บขอมือว่ะนี่เป็นจำไทยอ่ะโอ๊ยไอ้ของงูใช่ไหมง้อพรามง้อไปแด่มาเลย่ชิเลยไอ้เบิ่งนี่เขาเลยเป็นแบบต้นอาหารดีค่ะเดือยเลยบอก ไอๆๆๆเลยลายเติบเลยนี <pegar lifting> <dings sont innen ainsi> ่หอมเลยหอมเงินถกข้ามยังได้เฮยที่ขาดบ่มือนี่โอ้ยขาดบ่เนาะ ยันอยู่เด้อว,ว่าดอกตัดไม่กี่คำ Don't forget to kill it, really ดึ่นมากวังแล้วได้เขาได้ ผอบล้เติมคนเดียวเฮ้ยฮะมาจะบึงเรอกะพอได้ไหมพอไ้ไหมพอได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 ้ไห่พอได้ไพอได้ไหมอได้ไหมพอัด้ไหมพอได้ไหมพอได้ไหมพอด้ไหมัอได้สหพ้ไหอได้ไหมพอ้อบ้ไ โอ้ยเล้วออกเลยเนาะเอาดูจะออกเลยนะพยายามพาเขาหนีหลุดมือพอดีเด็กนั่นเนาะเจ้าเหตุใหม่ก็ไอะไรพอดีได้ผู้เก่าได้ได้ไหนไปหาอันน้ำ ลงนีนะเงเนะเหียงเอบงนจะได้กบปอภัยเนาะชิถิมก็ไ่ได้โอ้ยครับเข่ามาให้ข่าวโอ้จะของผ้าเขายังเจได้เขายังเผาอยู่ตลอดเลยรับตาเนย่ะผ้าหายโอ้แล้วเขาสุดท้ายจบกับ ด sa no. ิฉันจะเอาโทรศัพท no. uh, ์ดิอ no. ันหยดาแป้งเด้เ no. มื no. ่อยใจไปถ่ายปาเนี้ยถ่ายใจกับเรีอเนาะเมื่อยใเนหมดกำลังใจเมื่อยสาเมื่อยไม่ท่าเมื่อยไม่เหนื่อะเท่ากเพื่อวิาณทมีเทาเือเากันถจักกเลยจอยเด้ ទៅហៅកំបទៅហៅគេនិយាយបោកទៅហា ไปดีก็พอยเข้าไปเอาเอาเอ,าชอช,ชือใรัพใครโทรศัพท์รันพื้นช่นมวอยู่เพื่อนเขาเป็นเมื่อนช่มแล้วจะสีลาุฟังแล้วอะไรเนี่ยเห็นไหมเง แตกเลยแตกเลยตันเะถึงเลาตันนั่นแหละไม่ถุนก็แข็งเลยไปเลยพาพาหนีเราตีมก่อนอีนี่อยู่หลดถนีเอาใทงได้มันห้าขาบบถึงอยู่แล้วก็ ใจเลยใจเลวใจแลยพูดเลยโอมะต้งกินขใจเลยวรามันเข่าตีเนาะ

ดูกินน้ำาดูกกินน้ำไม่ดกินน้ำัวขึ้นคหนแลเห็ดเห็ดเห็ดให้แล้วเด้ยต้นไม่ถั่าเห็ดต้นหน่อยแบบป้า <lending> ต <reconstruction> ้นยัไม่ถั่อะไรเล น้อยอันนี้ไงป้าไม่มาถัพันเอง <Okay. S 1> อแงเลยนะม่ามาถาเลยมาดูเเลยจ้าเย่ไงจ้าเย่ไงบโใเ้จอมันระบบน้าค่า

คิดนาเนาะขาเป็นกำลังแก้สลัดเยอะเลยนี่เนาะที่คอมเมนต์มึงคลิปสลัดไปจนจบมึงที่บวกข่าวโฆษณากับคนมึงกนเลยๆเด้อสําหรับคลิปนี้ก็ล้วข้างางสบายดีสบายดีสบายดีเด้อไม่ท้าวโอ้หลับงอมงอมเห็นอยู่เนาะโอ้นาะบรรยากาศลมเย็นขนาดนี้อ